ค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะ พี่น้องเช้าบ่ายวันที่ 9 มีนาคม 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะเราไปดูวันที่ 8 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 8 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 0 และ 9 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 นะคะ รอบเช้าบนมา 0 9 2 ล่าง 7 6 นะคะพี่น้องคะเด่นมา 9 นะคะพี่น้อง 0 มาหลักร้อยนะคะ คู่ 92 ใจไม่ได้จับให้นะคะพี่น้องวิ่งลูดเข้า 9 นะคะ รอบบ่ายนะคะ จะให้เด่น 6 และ 5 รอบบ่ายหลุดนะคะพี่น้องบนมา 4 1 9 ล่าง 0 3 นะคะ มาเข้า 9 ของรอบเช้าอีกรอบนะคะพี่น้องคะ มาต่อนะคะวันที่ 9 ค่ะ วันที่ 9 นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ 3 นะคะ 36 35 30 39 37 32 2 นะคะพี่น้องขา26 25 20 29 27 22 นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 6 และ 5 ค่ะ โอ้พี่น้องแมลงเยอะนะคะพี่น้องค่ะ 6 นะคะ 63 62 64 69 61 60 ค่ะ 5 นะคะ 56 53 52 54 51 59 50 นะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะวันนี้5หลายตัวนะคะ จับไม่หมดเลยนะคะพี่น้อง3นะคะ 36 35 32ค่ะ2นะคะ26 25นะคะ6ด้านล่าง63 62 5ก็56 53 52นะคะพี่น้องขา สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีนะคะ อยู่ที่เลข5และเลข0นะคะ เลขเบิ้ลประจำวันนั้น55นะคะพี่น้องคะ แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเช่นเคยนะคะ สำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบวิ่งรูดตัวเลข4ตัวนี้นะคะ3 2 6 5สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้อง สำหรับ ใครนะคะถ้าไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้นะคะพี่น้องคะก็จับใหม่ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ